มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาดามบอกเลยว่าสายเนื้อห้ามพลาด กับเมนู Super Steak Striploin มาพร้อมกับซอสจิ้มแจ่วสูตรเด็ดอีสานสไตล์ เริ่มต้นด้วยการทำซอสจิ้มแจ่วสูตรเด็ดกันก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียกน้ำปลาค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี ตามด้วยน้ำมะนาว พริกป่นข้าวคั่ว หั่นต้นหอมผักชี พริกสด ใบมะกรูด หอมแดง ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเรามา grill เนื้อกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่เนื้อลงไปตามด้วยเกลือนิดหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติ grill ไปสักพักกลิ่นเนื้อหอมยั่วน้ำลายสุดๆไปเลยค่ะ เมื่อเนื้อได้ที่แล้วก็เอาลงมาหั่นเตรียมเสิร์ฟกันเลย เนื้อสุกกำลังดี นุ่มละมุนลิ้น กลิ่นหอมอบอวลในปาก เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยซอสจิ้มแจ่วสุดแซ่บ ฟินสุดๆ มาดามคอนเฟิร์ม ใครที่อยากอร่อยฟินแบบมาดามแต่ไม่อยากออกไปไหน คลิกเข้า shop.villamarket.com เลยนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านภายใน 1 ชั่วโมง สะดวกปลอดภัยสั่งเลย